สวัสดีค่ะ วันนี้เรามากินโอวัลตินร้อนขนมปังกันนะคะ นี่นะคะ เราใส่ถ้วยเลยนะคะ ง่ายๆ เราจะนี่ขนมปังนะคะ เราก็จะตักเป็นก้อนๆนะคะ นี่นะคะ ให้เขาออกมา นี่นะคะ ขนมปังก็แบ่งไป มันก็จะมีเนยอยู่ตรงนี้ด้วย เห็นไหมคะ มีเนย เราจะไม่ต้อง เราตัดก็ได้ นะคะ กินแบบง่ายๆเลย กินกับนี่นะคะแล้วก็ใส่ไป อันนี้ก็มีเนยนะคะ นี่กินแบบง่ายๆนะคะ เช้าๆก็กินแบบง่ายๆนะนะคะ นี่แค่นี้นะคะ วันนี้ กินอยู่แค่นี้แหละจ้ะ ไม่ไปไหน นะคะ นี่มันมีเนยตรงนี้ด้วย มีเนยด้วยนะคะเนี่ย เห็นไหมคะ จัด แล้วเราก็คน คนคนจะไม่ใส่นมนะคะ เพราะว่า เออ โอวัลตินร้อนนี่เขาจะมีนมแล้ว เราก็ไม่อยากให้มีไขมันอะไรเยอะ นี่นะคะ นี่นะคะ โอวัลตินร้อนขนมปัง อร่อยอร่อยนะจ๊ะง่ายๆกินได้ตอนช่วงเช้า ตอนแรกต้องใส่แก้วไม่เอาแก้วดีกว่าเอานี่ เราจะเป็นไม่จะมีจะไม่เอา นมเยอะนะคะ เพราะว่า เราจะไม่แบบไงไขไขมันจะได้ไม่เยอะ เอาแบบบางๆค่ะ เป็นนมผงบางๆนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาเนี่ยใส่นี่กินกัน มากินกันได้เลยนะคะ เราใส่เป็นแบบนี้ค่ะ กินได้ง่ายๆ ใส่ถ้วย ใส่ถ้วยกินค่ะ อร่อยนะคะเนี่ย มันนุ่ม เห็นไหมคะ ขนมปังนุ่มแล้วก็ใส่แบบเนี้ย กินกาแฟไม่ได้ค่ะ หัวใจเต้นแรง ไม่กินเลยกาแฟ กินแบบนี้ง่ายดีอร่อย อืม อร่อยมาก อร่อยจริงๆ แค่มีโอวัลตินนะคะ เราก็มา มาทาน ลืมเปิดไฟค่ะ หมดจานแน่ เนี่ย เราไม่ต้อง ใส่นม เพราะเขามีนมเป็นเป็นผงมาแล้ว อยู่ในในซองโอวัลตินนะคะ เราก็ทานได้เลย บำรุงสมอง ค่ะคุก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 เห็นไหมหมดแล้ว ต้องซดเลยง่ายๆ เป็นคนกินอะไรง่ายมากนะคะ ไม่ ไม่ยาก หมดแล้วค่ะ ก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้แล้วกันนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปนี้ จงมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัย แคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวง บุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ สาธุค่ะ บ๊ายบายไปแล้วค่ะ